กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่แหละสวัสดีพ่อม่ี่น้องเอากัับงามๆที่งามๆใส่ซองมือดีๆง่ามๆสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ่ามือนี้น้องนิ้วก็เอือยปีใหม่สิไปบอือยยแม่น้องพ่อแพี่น้องมือนี้ปีใหม่สิไปเกี่ยวโตเพื่อเนาะพ่อยพี่น้องโตเพื่อทีปีใหม่อะไรเนาะเกี่ยวข่าเมาเมื่อวานนี่เนาะห่อยพี่น้องเมื่อวานนี่ปีใหม่เกี่ยวข่าเมาเนาะ เห็ดขมเอากับแม่นหองสายป่านเนาะเขาไปเวิงไหนด้อในคลิปแม่นองสายป่านเนาะเห็ดขมเามือวานนี้เห็ดขมเอจนเดิกเนาะพี่น้องแปดเกาลจังแดดเนาะประมาณสามถุ่มจังแดดเนาะพี่น้องเห็ดขมขมเากสองสามถุมะสองสามถุมสองสามถุ่ไปว่าแปดมุ้งเก่าเอ้ยสองถุมเหรอไปว่าแปดมุ้งสามถุ่มเม่นเกาลู๊กตีหนึ่งเห็ดบบที่สองมาเข้า ตีหนึ่งคนนอนตีสองวะฮะตีสาม,สามพีออกอน้อหยพี่น้อง,องมือน,นี้พี่ใหม่สิไปเกี่ยวเนาะเกี่ยวตตเพื่อไปให้ค้วยเนี๋ยน้นอหยพี่น้องอยูน่าเพราะว่ายูน้าปีใหม่มันมันบ่นค่อยมีเพื่อกินนะบ่ค่อยมีหยากินนะแทวานะเนาะ แล้พี่ไม่ก็ซีมาถ่ายเขาให้พ่อพี่น้องในเบิงดนะ้วยเนาะเขาที่พี่ไม่ดำใบเนอกจากตอนนี้เขาของเขามันถกมันไปเอียงหอดจากเดเนานะพี่น้องเขางามอยู่วนะเนาะอยู่ขั้นใดอตอนนี้พี่ไม่ก็น้องน,นิ้วกับยูอยู่ขันนะ้นใดเนาะพอพี่น้องมาเปิดคลิปอยู่บนขั้นใดเนาะตอนนะ้องพี่น้องเดี๋ยวเขาไปกันเลยไปให้น้องนิ้วนั่มทางันน้องพี่น้องบรรยากาศงามเสาร์เนาะท่ากนะันไหนมีแต่ฝุ่นน้องพี่น้องเมฆพลทางนั่น เขากำลังถอกเนาะเฮ้ยน้องเขากำลังถอกกำลังงามไม่งายก็คอเองก็เห็นเขางามไรเบื้องี่เขางามเนาะเฮ้ยน้องเขากำลังถอกบรรยากาศงาน่ารักๆปนิวปะยังขั้นนามบ่ถ่วมกะกะไข่แน่เนาะเฮ้ยน้องไม่ได้ให้เห็นหน้า กับพ่อได้กินเขาอ่ะนะนี่เป็นเขาหน้าตีนบาดเนาะเขาหน้าหนองน้อยเขาหน้าเบาสุกเนาะมันงามอยู่แดดเนาะหนองหน้าตีนบาบดบบได้ใส่ปุ๋ยกับงามฮะ<แ>โอ้อาหารอาหารนิ้วใหญ่ไม่ง่วงนะฮะยังยังง่วงเต็มแต่มาไปยั้งน้องๆ้อปะยังง่วเป็นเสื้ขามันเนี่ยบาเห็นมั้ยเอาออกไหมโอ๋ ไปเบิด์ตได้แล้วมาเป็นยังน้งงๆแนนเบิดแตเ้อไปยังเออมันมีหน่อยเดียวผู้น้องไหม่พี่น้องบรรยากาศยามเสื่อๆเนาะเข่ากำลังถอกเนาะพี่น้องกำลังงามแต่ว่าเบื่อหัวหน้าเขาลาก่อนมันกับพ่อเหมาคนะยังไปอีกน้องเบื่อหัวหน้าเด้อมันพ่อเหมาแล้วเบื่อหัวหน้าเป็ใหม่ก็เลยเกี่ยวเข่าเหมาเนาะมือว่านิบรรยากาศเนาะพี่น้องมือนี้มันเป็นแบบว่าคึ้นฝ้าคึ้นฝนเนาะ คึงฝาคือพ้นแล้วก็มือนในพีใหม่สิไปตัดใหม่เนาะแล้วก็ขี้เหือไปเนาะขี้เหือไปผ่านทางไปหน้าปีใหม่ปีใหม่ก็ได้สิมาเกี่ยวเอาต่อเฟื่องแล้วก็ไปใส่เหือเนาะบรรยากาศง่ายๆเหมือน,นีมันบอลแลนเะนาะเฮ้ยน้องมันแบบมันขึ้โฝนขึ้งฝาไปยังไปเลยไปเกี่ยวกับน้องนิ้วเนาะน้องนิ้วก็สิไปนะ เขากำลังถอกเนาะเฮ้น้องกำลังงามถอกงามเป็นงามเนาะยังไปอีกยังไปเลยตรงไป,ปงไปทางนี้เ้างไปทางนี้ไปทางซื้อเ,เออเขาเมือ่อวานนี่เกี่ยวเขาเอาให้นี่เนาะเฮ้ยน้องให้นี่ได้ไปีใหม่เกี่ยวขเาขาเมาเขามันอันนี้เขามันพอดีพอเมาก็ให้นี่นนำเออให้นี่ก็ได้ละ บะบียกำลังถือกระสอบมากเอาให้เราดีเลยคนเหี้ยจะเสียวก่อนนะให้ขอเกียวก่อนเอาเกี๊ยขอสิเกียวก็ได้ถือกล่องให้ไปดีอะไรยังบอลนี้อู้เราตัวมันเียวผมเป็นยังมองได้แต่มันเนียวอันอันอันไปยังก่อนสันนะมือมว่าหนีเนาะพี่ไหมเกี่ยวเกี่ยวข่าหมอบล้ายๆมันนึงเฮ็ดข่าหม้อไปที่กระสอบนึง ๋ยวขึ้นไปเบี้ยปีใหม่สีไทยให้เบิง่งเนาะเา่มอติดตามเดี๋ยวไปเอามองนี่บอ,อเกลบมีแต่มอง,งกับเขียวพ่อพ่อกันกพ่อพ่อกันกเกียวลาย,ยแยต่ว่า ไปน็นยังน้ะอะเก่าถือยังเกาะเกี่ยวบ่ะเกียวโงเกี่ยวกับเกี่ยวหมบ่บิดเกี่ยวก่อนเนาะบ่จําปันใดหรอกเนาะเออบ่จําปันใดก็กได้โอ้คันท้าบ่เกี่ยวจําท้าวเขาเขาก็สอบได้สบายเนาะดูเนาะ มื่อวานี่พี่มายาเเขาเมาให้นี่น้องหอยเหน้องเกี่ยวลายเติบสรกาศตามข่าเมาจนเมื่อยตามจนเด็กจนเด่นหอดสิบโมงอดเอ๊ะแปดโมงแปดโมงสิบโมงสามโหอดสองสามถุกสองถุประมาณสามถุสามาก็ไอ้สินอือสามตามก็ไอ้สินมึงสามถุพีออกะสงไปยังน้อง มันหักเยอะเลยอนตรือเมื่อก็นี่ขั้วยออกมาหน้าโอ้ถึงเหล็กได้ขั้วถึงเหล็กได้มันได้กินอันนี้นะดูเยืขัได้กินอาหารดีนะเฮียหนองได้กินตอเพื่อได้กินอาหารดีมองเนี่อืมตอเพื่องขมเมลาสัมได้นี่ตอเพื่องขมเมามันแห้งแสบกว่าตอเพื่องเขาตอวห้องเกี่ยวเนาะเดูเนาะเพราะว่าตอเพื่องขมเมามันเขามันยังอ่อนกลัวเนาะเียหนองเขาไมนยังเขียวมันแสบเรื่องนั้นต้งแต่เาห่าละ เจ้าหน่อยพี่ไม่เกี่ยวเขาน่แทวนนิก็เจ้าหน่อยมันกะซุกน่ก็สิไดเอาเขาบบานนี่แหละเอาง้วเขาบาดเอาข้่าวบานเอายเขานาเออยข่าเดียงังเดียงค้ยเป็นอยู่บละเกียงเป็นเกี่ยงเป็นวะวะจุ้งข้ยกินหาเป็นบอกเนต้งกินามาเบังคือมีขาดน้ำตาน้อซุกใจหายเบอเจ้าสานี่หมาย่างเ มาเคลือนเคลื่อนยังเคลื่อนหุนมันขั้นอยู่บ่กขั้นแนว้ยังไงมาฮะเฮ้ยยางมันขั้นแค่ใช่มือมาบก่าขั้นโมเอื้อยโดยบรรยากาศเนาะพี่น้องตรงหน้าตอนนี้เราสิเปลี่ยนกันเกี่ยวเนาะพี่น้องเปลี่ยนบ๊อบบี้น้องยานี่ให้บ๊อบบี้เกี่ยวเด็ดสอบหน่อยอย่าบอกน้งฉันน้องอ้องสอนนะ เอาปูใช้นะเลยบรรยากาศแา่มใบ้าหมอกข้างนั้ทางนั้น่อดจัดเอ่อออซำมันถึงออซำถึงมองสีดำๆมันนี่เนาะ มันจะงดข่าสอบทำไมน้อนี่สบายดีเลยป่สบายเลยออสบายอีกก็ได้สบายอีกสิที่นี่เฮาม่ายงวันนี้มา่ยังมาเกี่ตอเพืองวันไ้ม่เกี่ยังยาน่นไงไม่เล่น กะสอบตัวน so well, ี้ยัดสบายกว่าระสอบตัวไหนเหนดูมันแข็งกว่าเล่นนั่งเหนื่อยกระสอบไทยเล่นกระสอบตัวไหนกระสอบตัวขางนี้ยัดบางสาวนี่กระสอบเบียดกระสอบเบียดที่นี่กระสอบไทยมันมันโคตรกระจูนูนมีชีลูกเน่า โว้าวว,าวีคือโหแทะสองสอบ,อบตอนนั้นเบาอ่ะไปเป็นเนี้วคื้นเนี้วมมเดี๋ยวเพยสิแบกเอาอีกหนึ่งสอบเนาะพี่น้องเดี๋ยวพี่ไม่สิแบกเอาสอบนี่นตอนนี้พี่ไม่ก็เอากระสอบต้นเขาเนาะพี่น้องต้นเข่า,ขาที่พี่ไม่เกี่ยวเานาะเกี่ยวมาฝากอย่งางนี้แล้วทั้งวัดไดซ้ำส,สอบเนาะตอนนี้พี่ไม่ ตัดใหม่กับบาลซุกน,น้อยๆบอสบีดุ้งบานน้องกำลังขี้เสื้อไปเนาะหอยนะ้แล้วก็ไปหอดทาทาหมองสีกายหน้าปีใหม่ปีใหม่ก็เสีเอากอร,ระสอบไปนี่รูปนะ้องหอยสามสอบที่ห้องเกี่ยวไหวเนาะหอยพีนะ่น้องตอนนี้สิไปตัดใหม่ครับเขานะน้อยๆบรรยากาศขี้เสื้อไปเนาะหอยพีนะ่น้องคือที่ปีใหม่เคยไปนะแต่เนาะหอยพี่นาะเคยไปขับหยาดเนาะนนะทางไปทับหยาดสิไปตัดใหม่ทาง้งคูนแต่ว่า แต่ว่าสีบรอด์แต่ว่าพี่ไม่อาชุดบรอนดถ่ายคลิปน้องหอยเห็นเนาะสี่ายคลิปแต่เอาต้นเขาขืนน้องหอยเนาะจะเอาไปขึ้นยูทานั่นถทาโกะน่ถทาโกบซากน้องหอยเห็นเนาะจะเอาข้นแต่คู่จอยกับสีหน้ากับซอบอันนี้น้องหอยเนาะกับซอปเขาเนี่ยต้นเขาที่พี่ไม่เกี่ยวไปให้พวจยูน่ะน้องแต่พี่ไม่กับสีขี้เพื่อไปผู้เลยไปตัดใหม่น้องหอยเห็นเนาบรรยากาศ ทางน่ะเป็นทางแบบหน้าคามเนาะค่แบบต่างๆที่สร้างพูนเที่ยวขี่เหื่อกามาุ่บานเป็นคนตาขตอนนี้เขาก็หอดเลยเนาะีนค้าที่สีเอาหนาสุดเนาะได้ส้างสะ่อัมหนาอกตเขาจะเกี่ยวเอาเอน่เห็นเหกันเนาย่นไปแถวนะเดี๋ยวทำมันบรมเขาลงมาอ่ะนะ

เ,เู้ืำตาวะนี่เหนแล้วตา้ทีเียนภาษาดายภาษาไทยเออคือภาษาไทยวันี่อตนนังนซื้อละอันาเลียนาเออมีแตตนนังือไทยบ่เียนแระตองมันจังเสียเนีบบยหล่อเหลวลมเป็นลมทันหนามมันบกใหม่เน,นาะจะได้ลมตัวนี้ได้ไหม ปีใหม่ค้นขึ้นไหวเนี่เนาะงพ่อยน้องค้นขึ้นไหวเนี่ยเดี๋ยวให้ยคู่จอยกับจอนนี่เนาะน้องอันมาเอาอันนี้อยู่ทางนี้ท่านนี้ก็บผ่านหน้าปีใหม่เนาะงพ่อยน้องสิไแปดน้าผนนี้คืกันป้าวันนี้เนี่ยนาะเดี๋ยวสิโทรให้ยคู่จอยมาเอาสบายดีพี่น้องมือนี้ก็เป็นมือต่อมาเันน้องพ่อยน้องซึ่งเมื่อวานนี่ที่ไปใหม่ไปไปตัดใหม่เนีะยน้องพ่อยน้องไปตัดใหม่ถ้าอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งในไ่ซอง น้อยเบาเล่าเนาะเฮียน้องน้อนนงนี่น้อยทายคิดก่อนไปตัดเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันแบบว่าเขาห้องก็พ่อเหมาแล้วนะน้อยเนาะเขาก็เห็ดเขาเหมาหแล้วเนี่ยเขาก็ด้วยสิมาจักไม้เนะาะจักตอกนี่เป็นไม้ไผ่บ้านเนาะเียน้องไปซื้อเขาอ้าจ่อรั่มหนึ่งไครว่ารั่หนึ่งประมาณสนะิบพันเนาะประมาณสิบพันสามสิบบาทนะเนาะเียน้องในการเมือน,นี่พี่ใหม่สิมามาจักตอกเนาะเียน้องเป็นผู้สาวจักตอ,อกตัดนนี่เนาะ การทนเพียนทุกกูแต่ข้าวกาจังแปลงง่ายเอามาบ่สเทาไหร่เท่าหร่้อยห่ไาเดอสิเออท็กสิเออเนื้อคือเาไหรก็ได้เออัก้ไหมอีกน้อยนึงเนื้อึงตาโคแต่เกาห่ะขาตัดปกติเขาตัดองนี้เลยจอะไม่้าตัดตัดนี้ตัดคอลุ่มแต่ว่าทนี้ก็ะไรเพราะว่าเขาถึมันตัดนีนะสิเป็นทุสาวจากตกเนาะแค่กนกับอบี เดี๋ยวคุณจอยเอาไปได้อันหนึ่งมือนีเอามาหน้าสามปอกสิมาจอก เราห้เนาะตัดให้มันขาดแต่กระเจียนให้มันเพียงเพียงเลยเขาจังแจ๊กสมายเาะนะเ้าบอกนี่มักัดั่อยได้เลยจ้า้ยโอ้มือนบกซุปเน้าบาะน้ำนี้มันลำ่ใหญ่เลยวะนาะเอาขึ้นลตัดเอาลูกจะตัดสามน้่มหน่อเป็น

ต้นกายไปสวนตัดสวนมันออกไให้กูลี่ม่กบ่คอยอันนี้งบ่คอยเนาบ่คอยดจีนปกติไม่เจกต่จังีเดวหห่า้ถ้วยให้กละตัดกิตัดกิ แตกวาวะซึ่งตอน,นไหนดะดอกขอ,อิตาไมน,นแตกแนี่ยงเกียนกเกียรจีนกตกมันโมแตกขันหผันดันท่นขึ้นันแตกทั้หดสิ่ก่อเจียร์เคยเห็นจะตกใครบอเคยเห็นแนค่อยแห้งคือบอกาแต่เบเาบาคยใหม่ไปบ้างนะนะหงจากไหนก้ไมโก้ไรเมื่อกี้เราเคยจงแต่ไม่ก เชียนให้ม hey, hey. hey. ันเพียงเพียง้ย uh ้ยเอ๊ะอกีทองมาเแบบบาัดมันีโอเคตัดจะเอาถ้วยสวัสดีค่ะนอยเออ มาเจียนแนวก็มาผ่าขอเจียนโมอันนี้เป็นไรเหรจ๊ะเจียนโม่เพียงก่อนวะโอเคแล้วก็ซับจิบชิบหืมฮะเจียนที่ก็ได้ด้กันะก็นด้ด้วยนะไหนต่อสามเนาะหลังจากที่เยาเจียนเนี่ยเขาก็สิผ่าเนาะแต่ว่าพิม่เจียนโมเพียงปันไดเนาะมันผ่าโบเข่านะในการเจียนโมอยากเป็นปันไดเนี่ยโมเป็นอยังโลจูพันในเดิมมันควันผ่าโบหอยขึ้ตามันแนวมันจีอะไรเงี้ย เอเลยคะแล้วกินโเลยิแล้ว็หมมน่งไจร้คบเเจอยอะแล้วก็พาเป็นงีบเป็นงีบแลหอยนกแบบนี้

รวมแห้งบักปยนําขาอันนี้แล้วก็ตอนนี้พี่ใหม่สิมาจักตอกด้อให้พี่น้องสวยเด้อค่ะพี่น้องจักตอกเนาะวิธีจักตอกกะบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายก่อนอื่นเฮาก็ต้องลอกหน้ามันออกก่อนเนาะพี่น้องลอกหน้าอันนี้ออกก่อนหน้าไมเนาะหน้าไม้เพิ่นว่าออก ดอกออกประมาณนิดนึงพอไม้เขามันบางนะสาสีดอกออกน้ำมันสาสีดอกออกลายมันก็สีบางโผนนลนะ่มาหน่อยเนาะดีก,กับเราเนาะนวิธี่เรากับประมาณนี้ถ้าพาโบสพายโบเซียนเนี่ยกับยันผ่าบาดมือเนาะยันเสียนบาดมือแต่ว่าปีใหม่เห็ดเสียนนยนะิดหน่อยเนาะแต่ก็ามาเสียนมาเลยเสียนตอนยังหน่อยมักเล่นผ่าเนี่ยก็ได้เสียน,ยนผ่าเล่นกันแหละดีประมาณนี้ หาผู้ใดรู้กะเรากะไรเนาะเหียเราให้มันเกยงต่อไรจะเนาะบอกมันจะสีงามต่สีโบมีเสียนน้อยยังจะสีโบมีคนแต่ว่าแต่ว่าตแต่ว่าของปีใหม่มันผ่าันบนเขาฮะกะาโบยักแล้วลายมึงใครกับกูดังจืดเพราะว่าผ่าตัวนี้ไข่ตัวผ่าของเฉยเฉย้ลยผ่าบนเขาก็เลือกโบยักแล้วลายเรียบร้อยเอาน้ำมันออกเลยกะต่อไปกระจักเนาะเี่ยเนาะจักกะ ตอกจักเข้าไปผพาแต่ก็จักพาแต่ก็จักขึ้นกวัวมันสีได้ซ้ำสินที่เทาต้องการเนาะให้เนาะาเข้าไปจักง่ายๆเออขอสินับด้วยว่าใหม่กีบหนึ่งขอสิจักอะไจักสินเนะาะกีบตัวพอพามงยันกีบแบบโบนใหญ่มาหน่อยเป็นไงสินับอะไรจักสินจักจุดกวัวมันสีเทากะจักคนเนาะให้เนาะ ผ่าผ่าแต่ก็จ้าแก่สิใจเห็นกลัวเพามันสีด้เสียนที่บกอ่อนเกินไปแ้วก็บกแขงเกินไปเนาะสมาดเข่าไไรเนาะหยนาะง่ายๆนี่ใส่สมุนมือกูอยากบ่นเะเขาอะไรใส่สมุมือมืบาดต้องเลยเนาะน้องสานี่คอยย่างขาพันมือคอยตะาเขาบัเดือคนไหนคอยขาดหองาน้องสาเองบัวเดืย่าเฮาไเนาะนี่ได้แล้ว สามเซนกีบเนี่ยมันใหญ่เจ็ดเซนต์ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันกีบหน่อยเลยค่ะจังหวัดซีเซนต์เลยค่ะซีเซนแล้ววิธีจักสองห้องแจักจักแล้วไปเดี๋ยวสาในีองป่องเนาะต้นเอามาแล้วก็จักไปซองป่องเอามานางสาวสร้างป่องในฝ่องที่สามป่อง,ส,องสุดท้ายเนาะจักแล้วกันแล้วด้วยอื่นก็นออกม่าน้าอีกเอามาจักอีกสร้างในเกลียวเข่าเนาะห้อน้อง ว่าสิเือเริ่มหอดแามเกี่ยวขาวในการเลื่อมอีกอาทิตยหนึ่งก็ไปเกี่ยวจ้ะอีกอาทิตย์หนึ่งนะสิไปเกลียวนะค่อยหามักมักจักตอกเส้นอ่อนๆมักขั้นตอกเส้นแข็งให้มันสิเจ็บมือบางคนก็บมักเส้นแข็งมักสบายเกลียวข้าวเดียวกันอันเกี่ยวข้าวเดียวกันเลยมักเส้นแข็งวิธีจักกรประมาณนี้เนาะใส่ชุดหม่ ผ้าลอกน้ำมันออก,ลกเล้กก็ผ้าแค่ผ้าก็ทิศจักเข้าไปด้วยนีย่ง่ายเบิ่งว่าตัวนี้มันชิได้จักอันคันผ้าขาให้สีสม้มาบตัวเป็นผ้านะคะแต่ว่าคันผ้าขามันฉีแบบว่าเสียวเนาะเลยจ้ะเนาะคันผ้าขาต่อกระสีเสียวเนาะกระสีเสียต่อคือม,มือว่าท่านไม่ได้ผ่าไม่ได้เขาสักไม่ได้เขาผ่าต่อไม่ได้เขาจัด อันนึ่งฉันได้จักเส้นเนาะคุณน่ะอาร์ิจักแบบลดเลี้ยวทันใจตัวนี้มันกรี๊เนาะไอตัวนี้อาสิตัวข่อยจั๊กตัวนี้อาสิได้บ่หลายปานได้อยู่แถวบ้านอยู่แถวหมอกท่าค่ะบางเมื่อ้านเพิ่นก็นจักขายเนาะเขาใจเ,น,เนี่ยกว่นี้เป็น,น,ปนต้องวานเฮ็ดเดกดีเนี่ยจ,จัก,ก,จกต่อค่ะนะโมหินเนี่เป็นว่า ใส่แอ,อยากแข็งมแข็งแล้วะ,ะใส่แนวจักแล้วมันอยากแข็งก็อืมอมหมอนนัดอมหมนจามันคือจะมนิมันเดียวเางยของเยมาจจักงแข็งซานาดงเงินจักแดดแล้ว่ปอนี่ปอนจกโอ้ยหน่อยแล้วเอพกนะ สี่ยวๆดยิบหนึ่งง่ายๆอาจายหลังจากที่จกักแดดห้องก็สีเอาไปตากน้ทา,ทางที่นอจกักแดดก็สีเอาไปตากเดี่ยวลอยเลยจะจะจักิบนะคะยิ่เดียวห้องกะเสียจักเสร็จเอามานั่เลย้องคอยได้สองสี่หตัวนี้อยากแข็งเลยสองสี 8 1ด1ส14บสิบสอิบสบสเอาสิบเจ็ดเนเนันนี้ม <right? What? S 2> ันอยากแข็งมาพ้อมมอยนับเลยไหมือ่กันอว่าท่านไหนนับได้ไหมสิบห้าเมีะยวว้ายไมได้ดูอะ1รเจ่ปรดัสิบเจ็ดเซนอันหนึ่งตัวนี้คอยจักไปก่อนนะนี่เดี๋ยว โตต๊จับไปบังสาวนี่กไล่เติมต้องให้น้องพี่ไมเอาไปตากน euh, 네 <oh> okay. okay. ่เนาะหมดเนียองี้สามีไนี่เอาแค่นี้แค่เดียวแต่นี่เพิ่งเสินพิงเงอจ่อยเออแทงตาสองส12ห4แปดสิบสิบสองสิบสี่สิสิบสิบเกี่งยงงอยว่าไง ตัวเก้าใช่ม for ั้นาตัวเก่าตัวเก้ามันเดืออันเดียวนี่ง่่อีก่ตัวเก้าเขผพาไปเขา่าไปเขาไปท่านเลยจขอกระดับเบจับเอาอยู่หันแต่ก็มาถ่ายคลิปคิดว่าสีจ้าันนี้ำนังนี้ตัวมันแตกเอ๊ขอใดสิเจ้าข้อใยเจ้าอะไเทันใดทาบค่าสกัป้ามะนี่เนาะพี่น้องจ้าขอกับมผูว่าซีซ้อนจังไดเนาะมันกับริยักเป็นกับบริ่ายนะถ้าอยากให้ซ้อนตรงมาบานตั้งาะัง่นองถ้าไพ่โเป็นเนาะแต่ว่าส่วนร้ายคนได้ายคนอาจศสีจ้าเป็นแทนะ ถ้าจัาก็เป็นกับมาวัดต่างๆเด้พิมพ์สีสันน้อยๆแต่ก็จักแล้วก็ไปตากแดดน้องให้น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงสามีเด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์น้องพี่น้องเยี่ยมไปเจอกันใหม่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย